นี่คืออเล็กซ์ เธอดูเหมือนจะเป็นคนปกติ เธอชอบทำอะไรคนเดียว แต่ผมรู้นะว่าเธอมีความลับอะไรบางอย่าง เธอไม่เคยคิดจะอยู่คนเดียวทันใดที่คุณเผลอ เธอจะรวมร่างกับสตีฟ และนี่คืออเล็กซ์และสตีฟเวอร์ชั่นของผมเอง <laughs>
โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กับผมก้องนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Seed 666 นะครับผม
ทุกคนอาจรู้จักว่า Minecraft เป็นเกมที่สดใส เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง Seed 666 นั้นเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา เป็นโลก Minecraft ที่เต็มไปด้วยปริศนา ความลี้ลับที่ยังแก้ไขไม่ได้เลยนะครับ
ผมไปเจอแบบนี้มาใน Reddit นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาล่าท้าผีกันนะครับทุกคนเห็นว่า map นี้เนี่ยมีเรื่องแปลกๆนะครับ แต่ว่าผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะ ไม่เห็นเจออะไรเลยทุกคนดูสิ บ้านผมหลังใหญ่มาก
<laughs> ไม่เจออะไรเลย ทุกคนเดี๋ยวเขาจะได้เจอเรื่องแปลกเกี่ยวกับแกะแน่นอนครับทุกคน
เอาละเอาละทุกคน นี่เดี๋ยวผมพาทัวร์บ้านผม นี่เป็นสวนอ่ะฮะทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้เห็นปะ
เดี๋ยวก็เขาออกมาผมจะทำให้แกะตายนะ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง แต่ก็เห็นอยู่ แต่ก็ทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก็วิธีต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแกล้งเขาด้วยการวางเลือดลงไปในบ้านเขาดีกว่านะครับผมว่าเขาอาจจะกลัวแน่นอนครับว่าบ้านเขามีรอยเลือดได้ไงอะไรเงี้ยทุกคน
<sighs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอก ปึ๊บ
ทุกคนถ้าเขาขึ้นมาชั้นบนคือเขาเจอแน่นอนครับผมนี่ผมวางชั้นล่างได้ด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคน เห็นเหมือนผมไหมครับ คราบอะไรเนี่ย คราบอะไรเอ่ย
<laughs>
คิดมากนะกล้อง ไม่มีอะไรหรอก มีใครมาเล่นสีแถวนี้ปะวะ
รู้แหละว่ากลัว <laughs> รู้แหละว่ากลัว
เอาเป็นว่า มีทุกชั้นเลยเว้ย เอาแล้วเอาแล้วทุกคน ผมว่าผมต้องออกจากบ้านนี้ก่อน เอ้ย ทางออกอยู่ไหนแล้ววะ ออกอยู่นี่ อยู่นี่
หาทางออกไม่เจอ
อ่าฮะ ประตู
<laughs>
อ๋อ สงสัยมือลั่นไปหน่อย
โอ้ใส่มือลั่นทุกคน ต่อไปผมจะฆ่าแกะครับทุกคน นี่ทุกคนหาเสร็จหนึ่งที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกตายได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ใครมาฆ่าเนี่ย
ผมเล่าหนอยู่นะครับ เขาไม่เห็นนะครับนี่ ผมถือดาบก็เขาก็ไม่เห็นนะครับ
โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ แม่งเอ้ย ทุกคนเอาไงต่อดีวะ
เดี๋ยวต่อไปผมจะแปลงร่างเป็นสตีฟแล้วกันนะครับทุกคน สตีฟที่แบบดึงหัวมาได้ทุกคนฮะ นี่ผมจะแปลงร่างเลยแล้วกันปึ๊บพร้อมแล้ว แต่ว่าผมต้องเปลี่ยนชื่อก่อนครับทุกคน
ผมว่ามันเริ่มน่ากลัวแล้วว่ะ เอาเป็นว่าผมขอออกไปจากบริเวณนี้ก่อนสักพักแล้วกันบ้านเฮี้ยนผีหลอก
วันที่เขาแบบว่าเดินออก นี่เราก็แบบ ซุ่มซุ่มซุ่มอยู่ทุกคนเราแอบซุ่มอยู่ <laughs> เราเดินตาม
โอ้ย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 
ตกใจอะไรกล้องเหมือนกล้องใจหลอนเนี่ย
กินก่อน ทุกคนผมลกมากเลยทุกคน ลงไปตกไปแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอกเนอะ
นี่เดินตามทุกคนนี่เดินตามเดินตาม
ผมมีแผนว่าผมจะต่อเติมบ้านผมนะครับ ขอมา เอ๊ะ นายเป็นใครเนี่ย ใครเนี่ยผมเล่นคนเดียวนะเซิร์ฟเนี้ยไอ้นี่เป็นใครเนี่ยไอ้การไอ้ไว้มาแกล้งปะเนี่ยเฮ้ย ตอบโต้หน่อยดิ เฮ้ย มองอะไรอ่ะ ทุกคน เห็นผมไหมเฮ้ยเฮ้ยผี กูทุกคน นี่มันเกิดบ้าเลยขึ้นเนี่ย
ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปวางหัวในบ้านมันนะทุกคนผมมีหัวของแบบไอ้ผีเล็กนี่อยู่ทุกคนผมมีหัวอยู่ผมจะวางหัวในบ้านเขานะทุกคนนี่ วางเลยครับทุกคนวางเลยวางเลย วางให้เต็มบ้านทุกคนนี่ผมวางหัวเล็กเต็มบ้านเลยครับ <laughs> ไปโคตรแหลกอะทุกคนหัวเล็กอะ
ใครวะ มีตามอยู่ปะเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะ ไงดีวะทุกคนเข้าบ้านก็เจอเรื่องแปลกๆออกมาก็เจอแต่เรื่องแปลกๆแล้วเมื่อกี้ใครอีกก็ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าผมเข้ามาหลบในบ้านก่อนแล้วกัน ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะตึ๊บ ปลอดภัยปลอดภัย ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วว่ะทุกคน
ไม่มีความปลอดภัยที่นี่
วิ่งดิ ไปดิครับทุกคน
<laughs> วิ่งดิวิ่งดิ <laughs> จะวิ่งไปไหนไว้กล้อง
เกิดบ้าเลยขึ้นเนี่ยเอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาหลบอยู่ในถ้ำกันนะครับ ที่เดิมเลยที่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับทุกคน หวังว่ามันจะปลอดภัยนะ มืดจัง ปักท้อหน่อยแล้วกัน
ทุกคนครับผมมีอะไรสนุกสนุกมาแบบว่ามาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบว่าทำให้มันมีเสียงขึ้นมาครับทุกคนไอ้กล้องจะตกใจมากครับทุกคนเดี๋ยวดูนะทุกคน
ฮะ ทุกคน ได้ยินเหมือนผมไหม หรือว่าเราหูแว่ววะ นี่เราอยู่ในถ้ำนะเนี่ยคงไม่มีอะไรหรอก
อ่ะอีกรอบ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 
เอ๊ะ
ผมมีมากกว่าหนึ่งเสียงครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพิมพ์อีกครับทุกคนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
ผมว่าเราเดินไปอีกสักทางดีกว่าเพราะว่าผมว่าทางนี้มีเสียงแปลกๆว่ะน่ากลัวแปลกๆไงก็ไม่รู้
อีกสักเสียง
โอ้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ยทางนี้โอ้ไปทางนี้ก็ได้ยินเสียงมาทางนี้ก็ได้ยินอีกเสียงทุกคน ผมเป็นว่าผมจะมาตรงนี้แล้วกันดูเหมือนจะตรงนี้จะ ปลอดภัยกว่าตรงเมื่อกี้ หรือเปล่า เอ๊ะ คน อุ๊ยฮะ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับทุกคน
เอาใจช่วยผมด้วยว่ะทุกคนที่ผมว่ากล้องเขาเริ่มกลัวว่ะนั้นแบบจัดอีกสักเสียงแล้วกันครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมมีอะไรเจ๋งๆมาแบบแนะนำอีกแล้วครับทุกคน
เอ๊บ เอ๊บ ในกล่องมี เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอาอีกแล้วนะไม่เล่นอย่างนี้สิ
เอาอีกแล้วนะไม่ได้อย่างนี้สิเดี๋ยวผมวางรอยเลือดดีกว่า
ไม่แกล้งกันสิ ใครแกล้งหรือเปล่าใครแกล้งอยู่ผมอยู่เปล่า ฮะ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  ผมเห็นเลยนะเอ้ยเอ้ย เลือดเลือด เลือดมาจากไหนเนี่ยเอ้า
นี่ทุกคนผมทำให้เลือดเต็มหน้าจอแล้วครับผม เดี๋ยวเอาเลือดออกก่อนปึ๊บเอาออกให้แล้วครับ
มาจากไหนอีกแล้วโอ้ คิดถูกคิดผิดเนี่ย
แต่ถ้าอยากให้ขึ้นมาก็นี่แน่
มาอยู่ในถ้ำเนี่ยโอ้โอ้ ทุกคนผมทำยังไงดีเนี่ย ทุกคนทุกคนเอายังไงดีทุกคน
อย่างนี้เลยทุกคนน่ากลัวครับทุกคนถ้าเราแบบว่าทับเอฟเฟกต์ brightness ไปด้วยครับทุกคนมันก็จะน่ากลัวกว่านี้นะครับทุกคน brightness ทุกคน
คนผมจะรอดไหมเนี่ยมืดเหลือเกิน
ผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหกลัวซะด้วยทุกคน
อ่ะผมจะใจดีสู้เสือนะทุกคนผมจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวผมไปล่าไปสตรีทอีกรอบหนึ่งที่จริงผมก็มองไม่เห็นกล้องด้วยนะเนี่ยทุกคน
มันก็แค่เลือดเหรอวะเฮ้ยเอ้ยติดเอ้ยโอ้ติดใยแมงมุมอีกโอ้ ตีมาเสร็จเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใครอีกแล้วเนี่ยใช่ที่เจอในป่าเมื่อกี้ไหมทุกคนผมไม่กลัวนะผมจะตามไล่ล่าเขาเลย
เฮ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดทุกคนได้เวลาของเราแล้ว
ใช่คนเมื่อกี้เปล่าวะที่เราเจอในป่าเอ้าเดี๋ยวนะทางตันแล้วมันหายไปไหนทางตัน ทุกคน เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ทุกคนตัวอะไรอ่ะใครเนี่ยเฮ้ย ผมไม่กล้าเดินไปข้างหน้า
ทุกคนยังไม่หลอนทุกคนเราต้องเพิ่มเสียงแห่งความหลอน
อุ้ย แล้วเสียง มาทั้งเสียงทั้งภาพเลยว่ะโอ้เอาไงดีวะเรา นี่เราคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่มาเข้ามาในถ้ำ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะเอฟเฟกต์เคลียร์ไอ้กล้องก่อนแล้วกัน
เอ้า สว่างอ่ะนี่ก็ไม่มีอะไรนี่นา
สว่างแล้วสว่างแล้ว
อึ๊บอึ๊บโอ้ยติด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 
ติดเหรอเดี๋ยวช่วย
โอ้ยคุณเป็นคนดีเนี่ยช่วยผมด้วยว่าแต่ ใครช่วยผมเนี่ย เอ๊ะหน้าอะไรเนี่ยไหนเก็บมาก่อนดิ
นี่มีอันนึงทุกคนยังมีแร่สุดแสนจะพิเศษด้วยทุกคน
อุ้ยวางเพชรให้คนมันไม่ใช่เพชรทุกคนมันคือ หัว ไอ้คนเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้ยลาวา อย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมา
จะตามแกไปแน่จะตามแกไปแน่
ปล่อยไปเถอะปล่อยเราไปเถอะ
ตามผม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 ตาม
ทุกคนทุกคนผมจะรอดไหมเนี่ยอึ๊บ
อันนี้แหละที่เรียกว่าน่ากลัวในขณะที่พวกเขาก็กล้ากลัวที่จะเล่นแบบนี้กันนะครับผมจะแกล้งด้วยสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่มีวันลืมเลย
<sighs> ทุกคนตอนนี้ผมได้วิ่งหนีออกมาจากถ้ำตรงนั้นแล้วนะครับทุกคน <sighs> น่ากลัวจริงๆผมว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือบ้านของเรานั่นแหละทุกคนเพราะว่าบ้านคือที่ที่แสนจะอบอุ่นมีทั้งแกะที่เป็นเพื่อนของเรายังไงล่ะ <laughs> ถึงแล้วสินะ ในที่สุดวันนี้ก็รอดมาได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เขาจะเจอกับความแปลกประหลาดของโลกใบนี้ทุกคน
ถึงแล้วทุกคน วิ่งมาดูแกะกันหน่อยดีกว่า ฮะ ฮะนี่แกะเราหายไปไหนเนี่ยแล้ว เฮ้ยนายเป็นใครเนี่ย ไม่อยู่แล้ว ทุกคนผมไม่เล่นแล้วนะ
แกเจอหนีไปเอาทุกคนไอ้ก้าวออกเซิร์ฟ ทุกคนผมว่าไม่ครับผมไม่คงต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลยครับทุกคน ก็ถ้าทุกคนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับผมนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again นะจ๊ะบ๊ายบาย